ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ จะสาธิตวิธีการแปลง ตัวงอซ้ายกับตัวงอขวา อันนี้เป็นงอด้านซ้ายนะคะ อันนี้งอด้านขวา ตัวงอก็คือตัวที่มันวนมานี้ ตอนที่เริ่มต้นจะเริ่มต้นเหมือนกัน ความแตกต่างจะอยู่ตรงที่การบิดให้มันซ้าย หรือจะบิดให้มันเป็นด้านขวาแบบนี้นะคะ วิธีถักตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงบิดเป็นซ้าย ดูที่รหัส I091 วิธีเริ่มต้นแล้วบิดงอด้านขวานะคะ ให้ดูที่รหัส I092 พี่เมย์จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้จะพาแปลงเป็นหน้าตาออกมาแบบนี้ ไหมที่เราใช้ถักนะคะ ตรงนี้ที่เป็นสีเนื้อนี่นะ จะเป็นคอตตอนไม่ตีเกลียวนะคะ เส้นขนาดเบอร์ 20 เราจะถักเริ่มต้นแล้วก็บิดตัวงอตัวซ้ายมา ไหมที่เราจะเอามาแต่งก็จะเป็นคอตตอนไม่ตีเกลียวเหมือนกัน เส้นขนาด 20 เหมือนกันค่ะ เข็มโครเชต์ 1.5 แล้วก็จะมีปลอกใส่นิ้ว เรามาดูวิธีถัก แปลงร่างเป็นงอซ้ายก่อนนะคะ ชิ้นงานที่ออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ งอซ้าย ความยาวตามชอบนะคะ จะสั้นกว่านี้หรือยาวกว่านี้ก็ได้ พอได้หน้าตาชิ้นงานตัวนี้ออกมาเสร็จแล้ว เวลาเราถักด้านซ้ายมันจะเริ่มที่ตัว แต่เวลาเราถักด้านขวามันจะเริ่มตรงที่เป็นตัวงอ เราจะต่อไหมเข้าไปตรงด้านหลัง ไหมที่ต่อเราก็จะคล้องขึ้นมาเป็นห่วง ใช้ปลอกใส่นิ้วนะคะ มันจะทำให้ไหมที่เราถักเนี่ยไม่กัดนิ้วเรา ขึ้นมาเป็นห่วง พอเป็นห่วงเสร็จแล้ว อันนี้เป็นด้านโชว์งานนะ เราก็จับ แทงตรงด้านข้าง ลายที่ใช้ถักนะคะ จะเป็นการถักพันหัวเข็ม ข้ามหนึ่งนะคะ อันนี้หนึ่งตัวข้ามมา แล้วดึง หนึ่ง ผ่อนมือนะ สอง สาม รวบ โซ่ สอง ลงที่เดิมค่ะ หนึ่ง สอง ดึงขึ้นมานิดหนึ่ง สาม ลงที่เดิม รวบ โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งตัว ดึงผ่านนะคะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ถ้าลงทุกตัวเนี่ยมันจะแน่น ตรงนี้เราก็ข้ามหนึ่ง สอง สาม นิ้วนี้กดไว้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สองแล้วนะคะ แทง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ถักแบบนี้มา วนมาเรื่อยๆจนมาถึงตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตัวงอก็ถักเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ว่าเวลาตอนลงอ่ะ ลงให้มันชิดกว่าเดิมนิดนึง ไม่ต้องเว้น แบบนี้ ปกติเราจะเว้นหนึ่งตัวนะคะ อันนี้เราลงเลย ลงต่อกัน เพราะถ้าเราเว้นนะ มันจะห่างแล้วมันจะรั้ง จบดึง C นะคะ แล้วถักโซ่มาอีกตัวหนึ่ง ล็อกไหม ตอนที่ถักสีแรกก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ต่อไปเราจะถักสีที่สองคุมด้านบน สีที่สองก็จะใช้สีที่ถักตัวมันเนี่ยค่ะ พอคล้องเสร็จแล้วตรงนี้ดึงห่วงออกมา เราจะถักแล้วเก็บเศษสีชมพูนะ ปัดสีชมพูมา ดึงเข้ามา พอดึงเข้ามาเสร็จแล้วปัดไหมทั้งสองเส้นมาด้านซ้าย เราจะถักเก็บเศษ เริ่มโดยการถัก ซิงเกิล นะคะ ปุ่มมันจะขึ้นด้านบน3ตัวนะ 1 2 3 ถักปุ่ม อย่าลืมเก็บเศษ2เส้นนี้มา โซ่3ดึงผ่าน แล้วตรงนี้เราก็ถักซิงเกิลตัวหนึ่ง พอตัวหนึ่งเสร็จแล้วถักด้านบน ซิงเกิล โซ่3 ทำปุ่ม ซิงเกิล แทงด้านบนของกลีบ ถักซิงเกิลก่อน แล้วค่อยถักโซ่3ลงด้านข้าง แล้วก็ด้านบน ด้านบนตัวนี้นะ เราจะถักเพื่อคุมตัวสีครีมนี่นะคะ แทงลงมาข้างล่าง เราก็จะถักเก็บลายไปจนถึงตัวสุดท้าย ซิงเกิลตัวแรกก่อน ตัวที่สองลงด้านบนของกลีบ แล้วเราก็ถักซิงเกิล แล้วก็ด้านบนของกลีบ ต่อไปก็ถักซิงเกิลลงไปตรงข้างๆตัวนี้ก็ถักเพื่อปิดสีครีม แล้วก็ถักลงไปในช่อง ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ตอนถักอย่าลืมปิดตัวนี้นะคะ ถักลงมาข้างล่างเพื่อปิดสีครีม แล้วก็ลงไปตรงช่อง ด้านบนของกีบ ทำปุ่ม ซิงเกิล แล้วก็ด้านบนของกีบ งอซ้ายงอขวาถักเหมือนกันแต่กลับด้าน เศษนะคะ วนกลับมาทางนี้ ตอนจบงานก็แทงลงไป แล้วดึง C ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อ ตอนที่เก็บเศษนะคะ ใช้เข็มปักคอสติช ตอนเก็บเศษนะคะ เราก็จะใช้เข็มปักคอสติชนะ แทงมาด้านหลังแล้วเราก็มาแทงย้อนซ่อนปลายด้านหลัง แล้วก็ตัดให้ชิด ลายตัวงอนี้นะคะ จะเอาไว้ใช้ตกแต่งเพื่อให้ลายตัวโมทีฟมันหวานๆ เราจะไปถักใบไม้มาตกแต่งเพิ่มก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูตอนประกอบร่างนะ เราจะเหลือปลายตัวนี้ไว้หนึ่งเส้นเอาไว้เย็บติด ตรงนี้จะเป็นการถัก งอซ้าย แบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีถักงอขวา ลายมันจะเหมือนกันแต่กลับด้าน ตอนที่ถักงอซ้ายเราเริ่มที่ตัวนะคะถัก สีครีมเนี่ยตรงกลางตัวก่อนแล้ววนมาจบตัวนี้ หลังจากนั้นก็จะถักตัวขอบเริ่มที่เดียวกัน ถักวน ทีนี้ถ้าเป็น ด้านขวามือ ขวามือเวลาเริ่มถักมันจะเริ่มถักจากตัวนี้ก่อน นี่นะคะ ถักตัวนี้ออกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้แล้วแต่เราว่าจะถักกี่ตัว ถักจากตรงกลางวนออกมา ตอนที่เก็บริมเหมือนกันก็จะต่อไหมเข้าไปแล้วเก็บริมจากตัวนี้ ถักเหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าขึ้นคนละจุดเท่านั้นเอง เราก็จะได้เป็นตัวงอซ้ายกับตัวงอขวาออกมาหน้าตาแบบนี้ เวลาเราเอาไปแต่งนะเราจะไม่ทำขามันตรงๆแบบนี้นะคะ เราจะทำขาให้มันพลิ้วๆแบบนี้ มันจะงอแบบนี้ เราถักออกมากี่ชิ้นก็ได้สีตรงนี้เราจะใช้สีอะไรถักก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ไอเดียเราเลย วิธีถักตัวงอ งอเป็นซ้ายงอเป็นขวาก็ดูที่ I091 กับ I092 นะคะ ได้หน้าตาเป็นชิ้นงานแปลงร่างตัวงอซ้ายงอขวาออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ